อยากได้คันใหม่แล้วเราตีเทิร์นเราให้ราคาสูงเลยค่ะ เราให้ราคาสูงเลย รับตีเทิร์นสินค้าจากคูโบต้าหรือรุ่นอื่นทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถขุดรถแทรกเตอร์ เรารับตีเทิร์นหมด รับหมด รับจบหมดคูโบต้าทั้งหมดเนี่ยฮั้วเฮงหลีเนี่ยนะพี่จำไปเท่านี้รับจบหมด ตีเทิร์นให้ราคาสูง ลูกค้าสามารถเลือกนะคะนำเงินตีเทิร์นที่ได้รับมาเนี่ยสามารถเอากลับไปลงทุนต่อได้ หรือจะเอามาเป็นเงินดาวน์ก็ได้ หรือเอาไปปิดยอดกับทางลิสซิ่งก็สามารถนำมาใช้ปิดยอดได้เลยค่ะ หรือนำเงินมาให้เราฝากจ่ายค่างวดให้โอ้จ่ายค่างวดให้อีกบริการดูแลดีมากอีกนิดนึงป้อนข้าวแล้วค่ะ เพียงแค่แจ้งความประสงค์ <laughs> กับทางเราเท่านั้น และยังได้ส่วนลดดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าเก่าด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าโอ้โหโปรโมชั่นตีเทิร์นคือปังเกินเอาจริง ลูกค้าออกเถอะขอร้องละ <laughs> มันให้โปรดีจริงๆ ลูกค้าแล้วเราคูโบต้านครสวรรค์ฮั้วเฮงหลีของเรานะ ออนไลน์ก็ซื้อได้ ตีเทิร์นก็ตีได้ เรารับหมดรับจบทุกยี่ห้อเลย
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์